เพชรพอใจบ้านทุ่งเขาหลวงครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บ้านทุ่งเขาหลวงครับ
อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ที่เดิมเลยและทีนั้นตอนนี้มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมแล้วบ้างครับ
ครับผม ปั๊มที่เพชรสมนึกครับจำครับ
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม ห้า
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอวันมีชัยเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขายัง
อืมไม่
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายังได้ดูยัง
ครับ ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ตามสไตล์ครับ
ต่อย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 ไปเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขอาวุธก็เบอร์ทีเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเราไปต่อยไหนมา
ต่อยราชดำเนิน
วันนั้นก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
เพชรนพเดช
เปรมา
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนเหรอแพ้แบบไหนเบียดเบียดกันหรือขาดเลย
ขาดปลายๆครับ
อ๋อขาดไปปลายวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งวันนี้ต่อยร้อยสองเนาะเมื่อกี้สอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงเกินหรือขาด
เกินจุดหนึ่ง
โอ้ยสบายสบายร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ผมมาแจ้งเกิดครับ
อ่าชนะกับค่ายนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราเท่าไหร่ละประมาณ
ห้าสิบหกสิบครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูเลยนะ
ครับผม
ไปขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราคู่เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันมีชัย พี เค ดีมวยไทยครับ
อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พี เค ดีครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
ปาจีนเกาะสมบูรณ์ครับ
<laughs> ก็ที่เดิมเลยแล้วมีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมไฟเนี้ย
มีพี่ๆในค่ายครับพวกวันมี โชค
อืม
เจริญพร
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บู
วันนี้เราต้องมาเจอกับเพชรพอใจเนาะยังไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคย
ครั้งแรกเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ย วางเกมวางแผนยังไงดี
เรื่อยๆ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธก็บนทีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ใช่ ไปรังสิตครับ
ที่ไหนรังสิต
ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรผู้จองครับ
เปมั่ง
หน้านอกยกสาม
ชนะน้องมาด้วยเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อย น่าจะร้อยสี่
วันนั้นปล่อยไปต่อย วันนี้ต่อยร้อยสอง
อันนี้ต่อยลดลงมา
อืม อันนี้เวทเราเลยมาร้อยสองเนี่ย
ก็ประมาณนี้
อืมเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือว่าขาดร้อยสองเนี่ย
จะเกินประมาณปอนด์ป่า
ก็คือมาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะ
ใช่
ร่างกายไฟนี้
หนึ่งร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
ผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ขอบคุณสุรินทร์ต่อเชียร์ด้วยครับวันนี้ผมจะเอาชัยชนะกลับสุรินทร์ได้ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูนะ
ใช่ครับ
อ่ะขอให้โชคดี